กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้องพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อนะครับลาวพัฒนา ของประจำวันที่เก้าวันจันทร์ที่เก้า ธันวาคมสองห้าหกเจ็ดพี่น้องนะครับ พี่น้องครับพ่อใจดี ก็ได้ปรึกษาหารือกับปู่แล้วล่ะเพิ่นว่าพี่น้องเรียกร้องเขามาหลายว่าให้ฟันธงให้ ตามหลักพ่อใจดีก็บ่อยากฟันธงดอกพี่น้องฟันธงไปแล้วเพิ่นก็ว่า จังสั่นจังสี่เนาะปัญหามันเลยเกิด ผู้ถืกผู้บ่ถืกนะครับเนาะ ผู้ละคนก็เว้าว่า เลขตรงกันทุกสำนักจังสั่นจังสี่เนาะอันนี้พ่อใจดีก็ ทำตามหน้าที่เนาะพ่อใจดีทำตามหน้าที่พี่น้องทำตามหน้าที่หยังว่าติเพิ่นให้มาตัวใด เฮาบ่มีสิทธิ์ไปเปลี่ยนแปลงของเพิ่นได้พี่น้องนะครับเพิ่นให้มาตัวใดเฮาก็ต้องยอมรับพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องบ่มัก พี่น้องก็ผ่านพี่น้อง พี่น้องมักก็ตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอความกรุณานะครับเนาะ คำบอกคำจาเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาเนาะ ถ้าบ่มักก็คือผ่านเนาะพี่น้องเนาะพอใจดีก็ขอกราบขอไหว้พี่น้องไว้เนาะครับเนาะในการในการพูดการจาใน การเว้าการจามารยาทเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาโตกันแล้วใหญ่กันแล้วเนาะนะพี่น้องเนาะก็ผิดถือกันได้ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องว่าพี่น้องบอกว่าถ้าฟันธงแล้วเออเอามาเบิ่งแน่เอาวงกลมมาเบิ่งแน่ครับจัดให้พี่น้องนะครับเนาะพอใจดีก็บ่เก่งปานนั้นเนาะอ่านผิดพลาดปานประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี สมาชิกทุกผู้ทุกคนเด้อนะครับ อันใดก็สร้างพี่น้องนะครับ พี่น้องบ่มักพี่น้องก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะอันแนวทางนะพี่น้องก็บอกกันตรงๆเพิ่นให้มาเฮาก็ต้องทำตามหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะสิเปลี่ยนแปลงแนวทางเพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้องว่ามักบ่มักกับพี่น้องก็พิจารณาเอาเนาะนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าว่าให้กันล่ะเนาะพี่น้องเนาะเข้ารุดเป็นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อนะครับถูกบ่ผิดก็ผู้ใดถูกพ่อใจดีก็เสียใจนำถ้าผู้ใดถูกพ่อใจดีก็ดีใจนำครับผมพ่อใจดีอยากให้ถูกสู่ผู้สู่คนพี่น้องอ่ะพี่น้องวันที่เก้าพี่น้องวันที่เก้าธันวาเนาะเอาไปเบิ่งกันพี่น้องว่า มือสุดท้ายเพิ่นฟันธงตัวใดให้ วันที่เก้าเด้อพี่น้องนะครับ วันที่เก้า ธันวาคมพี่น้องนะครับทคเด้อ สองห้า หกเจ็ดพี่น้องนะครับ ผิดถืกลุดเข่าบ่ว่ากันได้อพี่น้องเด้อนี่คือแนวทาง ลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อ นะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา เจ็ดสำนัก เจ็ดอาจารย์เด้อพี่น้องนะครับ เจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะครับ นะครับ นี่เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์ที่สิมา อ่าพิจารณาให้พี่ให้น้องนะพี่น้องมักกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเนาะ บ่ว่ากันแนวทางมีเข่ามีหลุดใดครับผม นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะ นะครับคือพ่อใจดีเล่าให้ฟังนะครับผม นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดครับผมนี่ครับเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์เด้อ นะครับที่สิมาฟันธงให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ ผู้ใดมักฟันธงบ่มักฟันธงเบิ่งชุดเต็มมื้อนี้เสียวชุดเต็มมาให้เบิ่งพร้อมตามคำเรียกร้องของสมาชิก เอฟ ซี ผู้หวังดีเนาะพอใจดีก็บ่เก่งเพิ่นก็เลยบอกแนะแนว ว่าเอาจังสันจังซี่เด้อเอามาให้เพิ่นเบิ่งนำ นะครับเออขอขอขอบบุญขอบคุณ ผู้ที่นะครับ แนะให้พอใจดีเฮ็ดจังสันจังซี่นะครับสิ่งที่ดีๆแนะเข้ามาเลยพี่น้องนะครับเอาแต่สิ่งดีๆพี่น้องนะครับเฮาสิมีแต่สิ่งดีๆให้กันนะพี่น้องเนาะนะครับขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่ชี้แนะนำกันแล้วกันพี่น้องนะครับเนาะเฮ็ดแบบใดเป็นจังไดให้ติชมได้พี่น้องนะครับพี่น้องมาเบิ่งพ่อใจดีพี่น้องนะครับ พ่อใจดีพี่น้อง ฟันธงเนาะ ฟันธงไปที่สี่เด้อ พี่น้อง จับคู่พี่น้อง สี่สอง ปู่มงคลพี่น้อง ปู่มงคล ฟันธง ฟันธงไปที่ห้าพี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่ห้าพี่น้อง นะครับ จับคู่ห้า ศูนย์ พี่น้องนะครับ ต่อมา พี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ้งให้ปูยังบัดนี้ ต่อมาปูสอนพี่น้องนะครับ ปูสอนเด้อนะครับกำลังฮอตกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้ล่ะปูสอน นะครับหลายๆสำนักก็ฮอตคือกันฮิตคือกันพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิมักอาจารย์ใด ฟันธงพี่น้อง นะครับ กำลังฮอตกำลังฮิตกันหลายพี่น้องฟันธงไปที่หนึ่ง จับคู่หนึ่งสองพี่น้องนะครับ มักกะจัดตามเพิ่นนะพี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่อุดรพี่น้องนะครับ ปู่อุดรเด้อนะครับ ปู่อุดรพี่น้อง ฟันธง ฟันธงไปที่ห้าพี่น้องนะครับ จับคู่ ห้า ศูนย์พี่น้องนะครับ ต่อมา ปู่สอนพี่น้องนะครับ ปู่สอนเนาะ ปู่สอน ฟันธง ฟันธงไปที่หนึ่ง จับคู่ หนึ่ง สองพี่น้อง ต่อมา ปู่สอนก็เอาแล้วอ้าวปู่สอนก็เอาแล้วเอาผิดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังพี่น้องเอาแก้ไม่ก็ได้บ่เป็นหยัง นะ ปู่ทอง นะครับปู่ทองพี่น้องปู่ทอง ปู่ทองพี่น้องนะครับ ฟันธง ปู่ทองฟันธงไปที่ห้าเด้อนะครับจับคู่ห้าศูนย์ พี่น้องนะครับ ปู่ ทองแล้วก็ ปู่สี่หนึ่งพี่น้องนะครับ ปู่ สี่หนึ่งพี่น้องนะครับ ฟันธงพี่น้องนะครับ ฟันธงไปที่ห้าพี่น้องนะครับ จับคู่ห้าศูนย์พี่น้องนะครับ เจอ้อยสุดท้ายพี่น้องนะครับ เจอ้อยพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยฟันธงพี่น้องนะครับ เจ๊อ้อยฟันธงไปที่ห้าเด้อนะครับอันนี้ตัวเด่นตัวดังในช่องเลยพี่น้องนะครับ ตัวเด่นตัวดังในช่องพี่น้องถ้าเจ๊อ้อยฟันตรงหาศูนย์น้ำกันนี่มันจะโบแมนบ่พี่น้องนะครับ พี่น้องครับ ปูอุอุดอนนี่พี่น้อง ปูใดเนาะปูสอนพี่น้อง <laughs> ปูสอนมีสองได้พี่น้องเขียนผิดขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับปูสอนมีอยู่สอง สองชื่อเด้อปูสอนพี่น้องนะครับ ปูสอนมีอยู่สองชื่อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยว ได้ให้ชัดเจนนะ ขีดเส้นใต้ไว้สักก่อนพี่น้องแดงจึงครึ่งไว้สักก่อนเอาจะได้โชคได้หมานกันมื้อแรงนี้นะครับ เอาจะได้โชคได้หมานกันมื้อแรงนี้นะครับ เอาเขียนเขียนเอาตรงๆคักคักเบิ่งได้เงินไปบ้านไปซองเฮาเบิ่งดูพี่น้องนะครับ มีเงินผู้ละล้านละล้านผู้บ่มีขั้นต่ำก็จักผู้ละแสนสองแสนซะ นะครับ ไปบ้านไปซองไปกินไปเที่ยวซะปีหนึ่งมีเท่านึงพี่น้องนะครับ จัดหนักๆแน่นๆ อย่างบ่ได้แกมันได้ผู้ละสองแสนซะก็ไปบ้านไปเมี่ยงให้พี่ให้น้องได้กินน้ำ เนาะพี่น้องเนาะ นะครับปีใหม่ นะครับอย่างบ่ได้ผู้เงินหลายก็ใส่ไปได้เป็นล้านสองล้านซะ เอาพี่น้อง มาเบิ่ง ประธานโทษขอโทษขออภัยพี่น้องปูสอนมีสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ คันลบแล้วมันสิบ่เป็นตาเบิ่งก็เลยบ่ลบซะก็เลยให้พี่น้องจัดซะ นะครับ วันที่พี่น้องนะครับ วันที่ เก้าพี่น้องเด้อ วันที่เก้าธันวาพี่น้องสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พ่อใจดีฟันธงไปที่สี่ จับคู่สี่สอง ปู่มงคลฟันธงไปที่ห้า จับคู่ห้าศูนย์ปู่สอนฟันธงไปที่หนึ่งจับคู่หนึ่งสอง ปู่อุดรฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าศูนย์ ปู่ทองฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าศูนย์ปู่สี่หนึ่งฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าศูนย์เจ๊อ้อยฟันธงไปที่ห้าจับคู่ห้าศูนย์พี่น้องเพราะว่าปู่สอนซ้ำกันพี่น้องก็เลยบอ อ่านอ่านแต่ครั้งเดียวพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้องเดี๋ยวรู้กันคืนนี้สองทุ่มครึ่งพี่น้องคุยกันหลังลาวพัฒนาออกขอให้พี่น้องโชคหมานข้านอ่อนโชคดีมีไส้สู่ผู้สู่คนพี่น้องสวัสดีครับ